สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู ความคืบหน้า ของที่ดินปลูกบ้านริมน้ำลาดหลุมแก้วครับ เมื่อคลิปที่แล้ว ผมพามาดูเรื่องลมนะครับ <laughs> ก็ฟังแต่เสียงลม นะครับที่ชื่อว่ากินลม แล้วก็ให้มาดูหลุมด้วยครับ ก็มีการเตรียมผมกำลังเตรียมที่จะลงต้นไม้ นะครับ นี่มาดูต้นไม้ที่เราลงไปแล้วครับ ลงไปประมาณสักเกือบ100 ต้นแล้วครับ ผมเอามาจากที่อุทัยครับ เป็นสวนอุทัย ของผมนะครับ ที่มีต้นไม้ก็เลยจ้าง ให้ผู้รับเหมาเขาขนย้ายขุดล้อมาจากที่อุทัยมาปลูกที่นี่ครับ ตรงหน้าที่เห็นเนี่ยครับ ก็เป็นถนน ในโครงการนะครับ กว้าง 8 เมตร ซึ่งผมก็จะยกให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ครับ เดี๋ยวต่อไปถนนเส้นนี้ ที่ว่ากว้าง 8 เมตรนี่ก็จะทำให้ดีครับ ต้นไม้นะครับ ที่ปลูก ริมทาง ตลอดยาวประมาณสัก 900 เมตรเลยครับ ทั้งโครงการ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็น ถนนเทศบาล 5 นะครับ ที่เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งอะครับ ถ้าไปทางซ้ายมือ ก็จะไปออก ถนนปทุมธานี ทางหลวงปทุมธานี 3020 นะครับ ก็ซึ่งจะไปอยุธยาก็ได้ หรือจะไปที่ปทุม ก็จะไปเจอถนนเส้น 346 ถนนปทุมธานีบางเลนนะครับ ส่วนทางขวา ก็ไปออกเส้น 346 ได้เหมือนกันครับ ไปได้2ทางครับ ทางนี้กับทางนี้ แต่ทางนี้จะใกล้กว่านะครับ ตรงตำแหน่งริมน้ำตรงนี้ครับ ก็จะเป็น ผมจะปลูกเป็น เรือนรับรองให้ครับ เรือนรับรองเนี่ยอยู่ได้จริงเลยครับ เป็นทรงนอร์ดิก อยู่ได้จริงนะครับ ก็ จะขอบ้านเลขที่ ให้ ถ้าลูกค้า ต้องการปลูกบ้าน หรือว่าครอบครัวใหญ่ อยากจะมีบ้านหลังใหญ่กว่าเรือนรับรองนะครับ ก็สามารถจะปลูก ตรงบริเวณนี้ได้เลยเยอะแยะเลยครับ แต่ละแปลงเนี่ยจะมีเนื้อที่ 2 ไร่ จะมีแปลงสุดท้ายครับ ที่เป็น แปลงที่ 8 สุดท้ายนู่นเลยครับ ที่จะไร่ครึ่ง นอกนั้น 2 ไร่หมดเลยครับ เรือนรับรองจริงๆแล้วอยู่ได้จริงเลยครับ ถ้าจะเข้ามาอยู่ก่อน แล้วค่อยไปสร้างบ้านหลังใหญ่ๆสำหรับครอบครัวขยายภายหลังก็ได้ครับ บริเวณแต่ละแปลงผมจะลงต้นไม้ ประมาณ 20-30 ต้นเลยครับ เดี๋ยวจะมีต้นไม้ ที่จะลงรอบๆสระน้ำ ของแต่ละแปลงนะครับ แต่ผมให้ดูบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ด้วยความตั้งใจที่อยากให้ ลูกค้าที่ชอบ บ้านริมน้ำหรือชอบบรรยากาศ มีร่ม แล้วก็ แบบนี้ ได้อยู่เหมือนกับที่ผมอยู่ปัจจุบันนะครับทุกวันนี้ผมก็อยู่แนวๆนี้ครับ จะเป็นลักษณะเป็น บ้านที่เต็มไปด้วย สภาพแวดล้อมที่ธรรมชาติ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับก็ ลองติดตามดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งราคายังไม่ได้เปิดขายนะครับ ถ้าสนใจ ก็ค่อยๆติดตามกันไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ